ใครบ้างครับเนี่ย เยอะอยู่เนี่ย นุ้ย พี่เว
เฮ้ยเอาพี่บอล ลื่น ลื่น ซ้าย โอ้
โอ้
ย ลึกไหลเรา ได้ขา เฮ้ยมีบอลสองลูก เอ้ยใส่ก้อยหลุดเลยเฮ้ยเถอะ เฮ้ยรับหลบ ว่า เฮ้ยที่บอลเฮ้ยเก็บบอลได้
เฮ้ยเฮ้ย
ชิป ไม่เข้า
ยังไม่เข้า
กรรมการไม่มีสัญญาณปล่อยเล่นต่อ
พี่นัท
โอ้ มอบสารภาพเองเลย
<laughs>
1-1
เอ้ย โอ้โห นิดนึงคือตอนเนี้ยปกติ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
2-1
เอา
เอาเอ็ด เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยปั๊มได้ด้วย เอ
โอ้้
ย2 เท่า
สวยแล้ว โอ
เอ้้ยพี่น็อต สกอร์3-2ไป